Meiji จี ยู Formula Go EZcube สาม ผลิตภัณฑ์นมผงรูปแบบก้อนรายแรกในประเทศไทยเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวจากเมจิผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในผลิตภัณฑ์นมที่มีมายาวนานกว่าร้อยปีในประเทศญี่ปุ่น ฉลองครบรอบ สาม ปี Meiji EZcube ในประเทศไทยควงก้อยรัชวินและน้องทะเลลูกชายคนโตเจนอัลฟาที่ smart สมวัยร่วมบอกเล่าเหตุการณ์การเป็นคุณแม่ smart mom พร้อมพูดคุยภายใต้หัวข้อ Meiji EZcube ใส่ใจทุกก้าวของการเจริญเติบโต พร้อมด้วยวราลีพดุงพักให้ข้อมูลความรู้เรื่องภูมิแพ้ในเด็ก และพิสิทธิ์คณาสิริชัยนนท์รวมให้ข้อมูลด้านโภชนาการที่เหมาะสมวัยภายในงานพร้อมเปิดตัว Meiji EZSmart Kids Club คอมมูนิตี้ที่ support แม่ทุกบทบาทให้ดูแลลูกในทุกก้าวของการเจริญเติบโตอีกด้วยเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ที่ได้มาร่วมงานแล้วก็งานวันนี้นี่คือต้องต้องบอกก่อนว่าเกินความคาดหวังมากๆแล้วก็โดยรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ่อค่อนข้างอบอุ่นนะคะเพราะว่าเราก็เดินทางมาสามปีแล้วจากการที่เราเปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าผลตอบรับจะค่อนข้างโอเคนะคะก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆค่ะนี้เองนะคะคือจากจากที่เราเริ่มต้นมีฐานข้อมูลอ่าเขาเรียกว่าฐานแฟนฐานแบบว่าลูกค้าฐานคุณแม่แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะสร้างพื้นที่ให้กับคุณแม่นะคะเพื่อเหมือนหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจว่าคุณแม่ทุกคนนะมี insight อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้คือทั้งทำงานด้วยทั้งอะไรด้วยเราสถานการณ์ตอนนี้คือมันแบบต้องทำหลายอย่างหลายบทบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีในเรื่องของการเอ่อสร้างครอบครัวเมจิขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้มอบในเรื่องของความรู้ในเรื่องของด้านโภชนาการที่ถูกต้องจริงๆนะคะรวมไปจนถึงในเรื่องของแบบว่าพัฒนาการของน้องถ้าเกิดใครที่อยากดูแลอะไรเงี้ยค่ะก็ให้คุณแม่เข้าใจโภชนาการที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะก็เรามุ่งให้อยากให้เด็กเด็กไทยทุกคนนะคะก็คือเอ่อเติบโตอย่างสมวัยแล้วก็ได้รับโภชนาการที่ถูกต้องแล้วเราก็วางแผนว่าในปีต่อๆไปเราคาดหวังว่าเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะครบรอบสามปีเมจิแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกการเติบโตนะคะที่ตั้งแต่เอ่อเราได้ก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะจนถึงตอนนี้ก็มีการได้รับความไว้วางใจแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆนะคะก็อยาก
เอ่ออายุเท่าน้องทะเลเลยใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นแบบอิเวนต์หนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเนาะแล้วก็เราก็เป็นคุณแม่ที่เอ่อเรียกว่าก็ยังเป็นเป็นเป็นวัยที่ลูกกำลังอยู่ในวัยที่มีพัฒนาการแล้วก็กำลังซนเลยอะค่ะใช่ค่ะก็ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน้องก็คือสนุกสนานมากคึกคักมากใช่ไม่เชิงเป็นข้อตกลงเนาะคือจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากว่าเฮ้ยนี่คือการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะรู้ว่าอ๋อวันเนี้ยเรามาเรามาที่สวนสนุกมันวันนี้เราเรามาที่สวนสนุกนะแล้วก็จะเป็นแบบมีมีคนมาเยอะๆเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนมาเขาก็แบบอยากมาเจอทะเลนะอยากมาถ่ายรูปกับทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังว่าเหมือน sequence ที่น่าจะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรบ้างเหมือนเหมือนเล่าให้เขาฟังก่อนว่าสิ่งที่เขากำลังจะเจอคืออะไรแต่ว่าด้วยด้วยงานวันเนี้ยที่จัดใน Indoor Playground อะมันก็จะทำให้เขาแบบรู้สึกแบบ สนุกเป็นพิเศษ เพราะว่าเหมือนของเล่นเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ